และการที่ เรา มักจะปรุงแต่ง คาดหวัง กับอนาคต อยู่แบบ ความฝัน อยู่กับ ความฝันที่ คิดดีบ้าง คิดไม่ดีบ้าง ทีนี้ถ้าเราอยู่กับความฝันที่คิดดีมันก็แฮปปี้มีสุขใช่ไหมคะ สวรรค์บนดินมา แต่ถ้าหากเราคิดไม่ดีก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น จริงไหม อันนี้เป็นคำพำเพยก็จริงแต่เรื่องจริงมันคืออย่างนั้น หมายความว่าเวลาที่ พลังจิตเราอ่อนล้า นิวรณ์ครอบงำแรงกรรมที่เคยทำไว้เขาจะส่งพลังคลื่นมาหาเรา เราถูกประทับรับฟ้องร้องเรียนแล้ว จิตมันจะรู้สึกกระวนกระวายทุรนทุรายและทุกข์ไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ผิดเพราะเขารู้ด้วยตัวของเขาเอง คือจิตมันไปสัมผัสแรงกรรมของตัวเอง แต่พระพุทธองค์กล่าวว่า ถูกกึ่งหนึ่ง แต่อีกกึ่งหนึ่งมันพลิกฝ่ามืออรหันต์ได้ คือเอาวิกฤตเป็นโอกาสขณะที่จิตเข้าไปสัมผัส เหตุแห่งทุกข์ ให้ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ฐานกาย แล้วเจริญภาวนาให้ใจมีสมาธิตั้งมั่นก่อน จากนั้นค่อย ถอยลงมาวิตกวิจารอธิษฐานบารมี เบิกบุญเก่าที่เคยทำมา แผ่ให้กับเหตุแห่งทุกข์ที่กำลังทุกข์อยู่เนี่ย หากข้าพเจ้าเคยทำใครให้เกิดความทุกข์เช่นนี้ ข้าพเจ้าขอสมาลาโทษ เวลาที่เหลืออยู่ ข้าพเจ้าขอให้สัญญา ว่าจะคิดดี พูดดีทำดี ทีกว่าเดิม ขอให้ท่านคอยรับบุญที่ข้าพเจ้า จะพึงกระทำไว้ทั้งในในอดีตปัจจุบันและอนาคตที่มีอยู่ ท่านจงรอรับผลแห่งความดีนี้เถิด นี้เรียกว่าเป็นทนายแก้คดีให้กับตัวเอง เพราะนั้นการเจริญสติ สัมปชัญญะ เพื่อให้อยู่กับปัจจุบัน ถี่เท่าไหร่ ทุกข์มันก็ เบา เพราะใจเรารู้เท่าทันใจ มันก็ไม่ปล่อยให้ใจปรุงแต่งไปในทางอกุศล ถึงแม้มันจะสัมผัสพลังของอกุศล มันก็สามารถเอาธรรมะ ไป อบรมใจ เปลี่ยนใจนั้นให้เป็นใจของพระอริยบุคคลได้ เป็นระยะระยะ นี้เรียกว่าดูก่อนเธอทั้งหลาย จงชำระใจให้เป็นกุศลอยู่เสมอเถิด เธอจะเกิดมา แบบ ไม่เสียชาติเกิด